ไอเลยเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆเนาะนะคะสวัสดีนะคะ วันนี้ควานเจียมโปะนะคะควานเจียมโปะก็มาหานะคะ มาเที่ยวเล่นนะคะแม่ๆก็ สงสัยจะมีเรื่องนะคะแม่ๆไม่รู้ว่าอะไรนะ ก็ไม่ได้มาหานานแล้วไม่เคยมาหาน้องตีนานแล้วเจมโปะก็เคยฝึกน้องตีด้วยนะคะ เป็นคนเคยช่วยฝึกน้องตีเล็กนะคะ นี่กี่ปีมาแล้วฮะนานแล้วไดเนาะ
4 ปีแล้ว
ประมา ณ4 ปีเนาะ
ครับ
4 ปีที่แล้วนะคะตอนที่ตีมาอยู่นี่ใหม่ๆ
4 ปีแล้วครับ 4 ปีที่แล้ว
มีควานแจมนะคะ คอยช่วยเหลือ ตีเล็กมาตลอดนะคะ
ครับถ้ามีปัญหาก็ช่วยลุงทุกครั้งเลยครับถ้าลุงไปหาผมก็ช่วยเขาเลยครับเพราะเป็นลุงตัวเองครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าลุงอยากเอาช้างเดินก็ไปหาผมได้ครับถ้าผมว่างผมช่วยลุงเต็มที่เลยครับผม
ควานแจมก็ไม่ลืมนะคะ ไม่ลืม
ครับไม่ลืมลุงป้าแล้วครับผม
ไม่ลืมค่ะ ก็เป็นคนที่ คอยช่วยเหลือกันนะคะ มีอะไรก็ค่อยมี ช่วยเท่าที่ตัวเองพอจะช่วยได้นะคะแม่แม่เอาแม่ควานก็ ไม่ค่อยมีเหมือนคนอื่นเท่าไรเนาะควานแจมเนาะเท่าที่ควานแจมรู้ก็รู้กันอยู่นะคะ
ครับ
ก็รู้กันอยู่ เราจะรู้กันนะคะ วันนี้มีเรื่องอะไรคะควานแจม
ก็ว่าจะมาปรึกษากับป้าว่าคุณครูเขาจะขอคะแนนไปซื้อพัดลมให้นักเรียนครับผมก็ไม่จะไม่มีความสามารถจะหาคะแนนที่ไหนได้มาปรึกษากับป้าดูครับผมว่าป้าช่วยผมหน่อยจะทำยังไงจะได้ครับผม
อ๋อควานเจมนะคะแม่แม่ควานเจมบอกว่า มาปรึกษา <laughs> แม่ควานนะคะคุณครูที่โรงเรียนน้องไม้เนาะคุณครูที่โรงเรียนน้องไม้เนาะเขาขอพัดลมนะจ๊ะแม่แม่จ๊ะ
ครับผม ครับป .2ครับป.2
คุณครูชั้นป.2นะคะเขาขอพัดลมจากควานเจมแล้วทีนี้ ควานเจมไม่มีคะแนนนะคะแม่แม่ไม่มีคะแนนพอที่จะไปซื้อพัดลมนะคะเขาก็เลยมาปรึกษาแม่ควานเนาะ แม่ควาน <laughs> ก็ช่วยพอที่จะเท่าที่ตัวเองพอจะช่วยได้นะคะ ก็อันนี้ก็คือเล่าสู่ให้แม่ๆฟังเนาะถ้าแม่ๆท่านไหนมีจิตศรัทธานะคะพอที่จะแบ่งปันคะแนนนะคะ ซื้อพัดลมนะซื้อพัดลมให้โรงเรียนนะคะไม่ได้ให้ควานเจียโป๊นะคะแม่ๆ
ครับ ให้โรงเรียนครับผม
ให้โรงเรียนของน้องไม้นะคะ ชั้นป.2นะคะ คุณครูขอควานเจียมมา ควานเจียมก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะคะ ควานเจียมก็เลยมาปรึกษาแม่ควานเนาะ แม่ควานก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแม่ควานก็มาปรึกษาคุณแม่อีกทีเหมือนกัน <laughs> แม่ควานก็ไม่ค่อยมีนะครับ ช่วงนี้ก็หาคะแนนปลูกพันหญ้าด้วยเนาะก็มาปรึกษาแม่ๆนะครับ
ก็ไม่ใช่ช้างตัวเองลุงก็ช้างลุงด้วยครับผมเพราะว่าของป้าในช้างตัวเองครับผมมาปรึกษากับป้าว่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ก็ได้คะแนนมาก็ต้อง ลงแค่20ตะกร้าเองครับคุณแม่ก็ไม่ได้อะไรเลยครับ <laughs> ค่ายาค่าอะไรค่าน้ำมันก็หมดแล้วครับผม
ไลฟ์สดเลยบ่บอกกี่เอ้ไม่ทีเอ้ไลฟ์สดเลยเนาะ
ฮะ
ไลฟ์สดเลยเนาะ
น่าสนเลยบ่
ไลฟ์สดเลย เด้งเคนเจแต่ฮะเคนเตแต่ฮะไปเคนเออเนาะ
เอา อยู่ก็ยูทูบกับวืด
เออใส่นางมานั่งช่องแม่เนาะ
ครับครับถึงช่อง
อืมอืม อืมใส่เงินลงเป็นคลิปไปก่อนเนาะ
อืม
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะแม่แม่ พัดลมตัวหนึ่งเอาใหญ่ไหมคะ
ก็
ใหญ่ไหมหรือว่ายังไง
เอาใหญ่อยู่ครับยืดคอได้ก็ว่าให้เด็กมันทั่วๆกันไปนะครับ
อ๋อเอาแบบที่ อ่า เอาหมอปรับคอได้นะคะแม่แม่เขาบอกว่าเอาแบบที่ปรับคอได้แต่ว่าถ้าแม่แม่ท่านไหนที่มีจิตศรัทธานะคะอยากจะช่วยควานแจมนะคะ
ครับครับปรับคอได้ครับ
คะแนนซื้อพัดลมนะคะ ก็ มีเบอร์โทรไหมเนาะควานแจม
มีครับ
ก็ติดต่อไปยังควานแจมได้จ้าแม่แม่จ๋าแม่แม่ท่านไหนเนาะนะคะ แม่ควานก็ช่วยเหลือเท่าที่พอตัวเองจะช่วยได้นะคะแม่แม่จ๋า <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ควานแจมก็มาขอความช่วยเหลือนะคะ
แต่อาจารย์ขอผมก็ <laughs> ผมจะคิดว่าไม่ช่วยก็ไม่ได้นะครับป้าคิดดูว่าเพราะว่าเรารู้อ่านหนังสือก็
อ๋อ
อ่านหนังสือเขียนเป็นก็เป็นเพ่อครูนะครับผมครูก็ขอว่าครูร้อนเด็กก็ร้อน
อืม
ลูก ลูกเองก็ร้อนแต่ว่าก็ไม่มีพัดลมเขาว่าพัดลมเล็กๆพัดลมราคา500นะมันไม่พอถึงกันครับ500คะแนนนะครับ
อ๋อ อ๋อพัดลมเล็กเนาะ
ก็ไปตั้งดูครับตอนไปส่งไปตอนนักเรียน
เออ
ก็ เขาก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดให้นักเรียนเขาว่าโอ้ไม่เย็นเลยเขาว่ามันร้อน
อ๋อ
<laughs> ก็ว่า
<laughs>
โป๊ะเขาว่า อย่าโป๊ะคุณครูขอพัดลมได้ไหมเขาว่า ผมก็
<laughs> แล้วก็มาขอกับควานแจมโป๊ะนะ <laughs> แล้วก็มาขอ
<laughs> ผมก็ง่ายๆว่าจะ
โอ้โห
เอาคะแนนที่ไหนมาช่วยอาจารย์เนาะคิดในใจผมว่าครับครับเดี๋ยวรอดูก่อนครับจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมว่าอย่างนั้น
อืม
ผมก็ ครับครับไว้ก่อนเลยครับ <laughs> ผมจะว่าปฏิเสธว่าจะไม่ช่วยนักเรียนก็ไม่ได้นะครับผมว่า เราเกิดมาเราเรียนอ่านหนังสือออกก็เพราะโรงเรียนเพราะอาจารย์ครับ
อืม
อย่างนี้นะครับป้า
ค่ะค่ะ เขาก็มาขอแม่ควานนะคะแม่แม่จ้ะ <laughs>
ผมคิดไม่ออกเลยครับว่าจะหาคะแนนที่ไหนไปซื้อให้ครับ
แต่ว่า แม่ควานก็ช่วยได้แค่นิดๆหน่อยๆเนาะนะคะคุณแม่จ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ
ครับ ครับ
ความ ดุลพินิจของแม่ๆนะคะว่าจะช่วยเหลือควานแจมได้ยังไงอย่างไรนะคะ <coughs> ก็อย่างที่เห็นนะคะแม่ๆจ๋า <laughs> สภาพบ้านแม่ควานเนาะก็เป็นอย่างนี้นะคะรถก็เสียมา2 ปีก็ยังไม่มีคะแนนที่จะไปซ่อมเลยนะคะ ก็ ช่วยเหลือควานแจมพอที่จะช่วยเหลือได้นะคะก็คือท่านใดที่แวะผ่านเข้ามาเห็นนะคะแม่ๆจ๋าขอความเมตตานะคะ ควานแจมนะคะขอพัดลมนะคะขอพัดลมไม่ได้ให้ตัวเองนะคะ
ให้นักเรียนครับ
เอาไปบริจาคให้โรงเรียนนะคะให้โรงเรียนของน้องไม้นะคะ ก็ขอความเมตตาจากแม่ๆนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ท่านไหนที่อยากจะเมตตาก็ไม่ต้องมาติดต่อมาทางด้านแม่ควานนะคะ ให้ติดต่อไปทางด้านควานแจมโป๊ะเลยนะคะ หรือว่า ถ้า ไม่มีเบอร์ก็ติดต่อมาทางแม่ควานก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่ควานประสานงานไปทางควานแจมอีกทีนะคะ
ครับ
ก็ช่วยเหลือกันพอที่จะช่วยเหลือได้นะคะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ก็ได้ป้า
<chuckles> ค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมจะเขียนเบอร์โทรไว้ให้เป็นอะไรก็โทรไปหาผมได้
อ๋อ
จะช่วยฝึกช้างฝึกอะไรคืออยากให้มันดีขึ้นก็ มาหาผมได้ครับผมช่วยเต็มที่ครับ คงเป็นป้าของผมครับเป็นลุงของผมผมช่วยเลยครับ
<chuckles>
ถ้าผมว่างนะครับผมว่างผมช่วยแน่ครับ
ค่ะก็
<laughs>
<chuckles>
อยากให้พวกลุงเขา ได้ดีครับผมช้างก็ จะเก่งขึ้น
ไม่นะคะ เป็นน้องตีที่ควานแจมก็เคยช่วยเหลือเคยฝึกน้องมานะคะ
ครับ
เมื่อ3 ปีก่อน <coughs> นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแม่ๆมีเรื่อง ขอความช่วยเหลือนะคะ ก็สุดแท้แล้วแต่ดุลพินิจของแม่ๆนะคะ
ครับผมคิดอะไรไม่ออกเลยคุณแม่ครับผม
<chuckles> ควานแจมบอกว่าคิดอะไรไม่ออกนะคะ คิดอะไรไม่ออก มุ่งหน้ามาหาบ้านตีเล็กอย่างเดียวเลย
จะ ครับ
<chuckles>
ผมว่าต้องปรึกษากับป้าแล้วผมว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> มันคิดไม่ออกครับผม
ค่ะ ก็ทางโรงเรียนก็ขอพัดลมนะคะขอพัดลมเนาะนะคะ
ครับ ผมก็ต้องซื้อข้าวสารซื้ออะไรครับผม
ไม่ได้ให้ขอตัวเอง ไม่ได้ขอให้ตัวเองนะคะแม่ๆขอให้ที่ทางโรงเรียนนะคะ
ครับ
เป็นของสาธารณะนะคะ พัดลมนะคะพัดลม
ครับนาก็ไม่มีครับคุณแม่ครับต้องซื้อข้าวสารกินตลอดครับผม
อ๋อควานแจมบอกว่านาก็ไม่มีเนาะแม่ๆเนาะนาก็ไม่มีต้องซื้อ
ครับผมรับจ้างซื้อข้าวสารกินครับเลี้ยงลูกครับผม
ข้าวสารกิน เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน
ครับ
ทางนี้ก็ <chuckles> ซื้อข้าวกินก็เหมือนกันกับควานแจมโป๊ะนะคะ ก็สู้ๆกันไปนะคะ
ครับ
สู้ๆกันไป ค่ะ ก็สุดแท้แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อๆแม่ๆที่ดูอยู่เนาะนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ขอความเมตตานะคะ ขอความเมตตา หาคะแนนนะคะให้คะแนนควานแจมโป๊ะนะคะ เพื่อที่จะ ไปซื้อพัดลมนะคะ
ให้นักเรียนนะครับผม
ค่ะ ให้นักเรียนนะคะไม่ได้ให้ตัวเองนะคะแม่ๆจ๋า
ให้โรงเรียนครับ
<chuckles> คุณครูทำไมมาขอควานแจมโป๊ะ